ในวงการผู้ผลิตการ์ดจอนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มส่งสัญญาณนะครับ หากันแล้วบอกว่าใครก็ตามที่ผลิตการ์ดจอนะครับ ในตระกูล GeForce RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ ของ NVIDIA นะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti คนที่ผลิตการ์ดจอรุ่นเหล่านี้เตรียมตัวระบายสต็อกออกไปได้แล้ว อ้าว ทำไมมาบอกกันอย่างนี้ล่ะ หรือว่าเขาจะมีรุ่นใหม่ออกมา แน่นอนครับ มีการส่งสัญญาณแบบนี้ก็แสดงว่าจะมีรุ่นใหม่ออกมาอย่างแน่นอน เพราะต้องให้ระบายสต็อกของเก่าออกก่อนนะครับ ตอนนี้ส่งสัญญาณกันทั่วทั้งวงการแล้วนะครับ เราน่าจะได้เห็นมหกรรมลดราคากันในช่วง ปลายปีนี้ โอ้โห นี่นี่เป็นโอกาสอันดีเลยนะสำหรับคนที่กำลังมองหาการ์ดจอตระกูล สี่พัน ซีรีส์ RTX ของ NVIDIA อยู่นะครับ จะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti กับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นี่นะฮะเขาจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ลดราคาออกมาแน่นอน เพราะเขาเริ่มระบายสต็อกกันแล้วนะครับ แต่ในคำเตือนหรือในคำแจ้งเตือนเหล่านี้แปลว่าอะไร แปลว่ากำลังจะมีรุ่นใหม่ออกมา ฮะ การ์ดจอ RTX ห้าพัน ซีรีส์กำลังจะออกใหม่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รุ่นที่จะออกใหม่จะเป็นตระกูล สี่พัน ซีรีส์เหมือนเดิม แต่จะเป็นรุ่นซูเปอร์เออจำได้ไหม นะ ทางฝั่ง NVIDIA เนี่ยเขาจะมีการ์ดจอรุ่นซูเปอร์ก็คือเป็นรุ่นที่ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ระหว่าง Ti กับ Super เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นการ์ดจอก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจถ่องแท้ ใครเข้าใจช่วยอธิบายข้างล่างหน่อยแล้วกันนะฮะ Super มันต่างจาก Ti ยังไง คืออย่างสมมติ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ก็คือมี clock มีจำนวน CUDA core มีแรมมีอะไรเยอะกว่าใช่ไหม แล้วซูเปอร์มันต่างจาก Ti ยังไง เออ งง แต่รุ่นที่จะออกใหม่คือรุ่น Ti ครับ โดยที่ เจ้าตัวซูเปอร์ ทั้งหลายแหล่นี้นะครับ จะทยอยมาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ในเมืองนอกก่อน ถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะเข้าไทยประมาณกุมภามีนานะครับ เพราะว่าเขาจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่นี้นะครับในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะจัดกันต้นปีใหม่เลยนะครับ สักประมาณวันที่ สาม วันที่ ห้า มกราคมก็จะจัดแล้วนะครับ การ์ดจอตัวใหม่นี้จะมากัน สาม รุ่นนะครับ นั่นก็คือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super เฮ้ย เดี๋ยวมี Ti ด้วยมี Super ด้วย แสดงว่ามัน overclock บวกบวกขึ้นไปอีก เออ มันเป็นรุ่นย่อยนะฮะ แล้วก็มี สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super มีทั้งหมด สาม รุ่นนี้นะครับ โดยรุ่น สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super เนี่ยจะเป็นการอัปเดตเล็กๆครับ มีการใช้ชิป เอ ดี หนึ่งศูนย์สาม ขีดสี่ร้อย มีการเพิ่มจำนวน core เพิ่มจำนวน clock เข้าไปนะครับ จากรุ่น หนึ่งศูนย์สาม ขีดสามร้อย ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็รุ่น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ก็จะมีการเพิ่มแรมเข้าไปนะครับ จากเดิม สิบสอง กิก อาจจะบวกขึ้นไปเป็น สิบสี่ กิก หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวรอดูของจริงอีกทีหนึ่งนะฮะ โดยที่ในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้สต็อกของ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็เหลือแต่ไม่เยอะมาก น่าจะมีการเร่งระบายสต็อกและเปิดโปรโมชั่นกันไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วน ที่เหลือสต็อกเยอะคือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ มีสต็อกเยอะเลยนะครับ เตรียมตัวเลยครับ รับโปรโมชั่นการ์ดจอลดราคาช่วงนี้ ช้อนให้ถูกที่ หรือถ้าอยากจะรอรุ่นซูเปอร์ไปรอซื้อหลังปีใหม่ว่ากัน
ล้ำหน้าโชว์